สวัสดีทุกท่านคนบ้าเห็ดมาแต่หานอเอ้ยไม่ใช่หอนน้ำไม้ไข่มดแดงทุกท่าน ดู ท่านผู้ชม เออ ไข่มดแดงมาโดนมดแดงกัดจน อ่าหมอยแลหมดแล้วทุกท่านเลย <laughs> มันเข้าไปกัดถึงข้างใน
ยาบานเลย
<laughs>
ยาบาน
เออวันนี้ได้เยอะนะทุกท่านวันนี้ไข่มดแดงได้เยอะไข่มดแดงเนี่ยในตลาดเนี่ยกองหนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทนิดเดียวเองนะ อันนี้ได้เยอะเลยนะทุกท่านนี่ดู ไข่มดแดงทุกท่าน
เมื่อวานก็ได้เยอะเมื่อวานสองถ้วยใหญ่นะ
นี่นะทุกท่านเมื่อวานเมื่อวานเราก็กินไข่มดแดงแต่ว่าไม่ได้ก้อย
มันเหลือ
เราใส่แค่น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส
วันนี้จะก้อย
วันนี้เราจะทำเมนูก้อยไข่มดแดง นะทุกท่านเออได้เยอะเลย ไข่มดแดงมันก็ยังไม่ได้เป็นลูกใหญ่นะท่านยังเป็นลูกเล็ก ๆ อยู่กำลังเนาะน่าจะอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
อะไรบางบางอันมันใหญ่เลยนะ
อีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยลูกใหญ่เลย ยังลูกเล็กอยู่ในตลาดแพงมากเลยท่านห้าสิบบาทเด่นนิดเดียวเอง ดูวันนี้ได้เยอะเลย อ๋อแล้วก็เมื่อวานมี เอฟ ซี บอกว่า กินไข่มดแดง ทำไมไม่ไม่แบ่งให้อันตาวุฒแล้วก็คนอื่นกินด้วยทำไมกินกันสองคน เมื่อ
อย่าเป็นอาบานหลายคนละถ้วยเนาะนะนง ไม่ใช่บอกว่าค่อยทำสองถ้วยเนาะ
เมื่อวานเนี่ย ตอนเรากินข้าวเนี่ย เราแบ่งกันเป็นสองถ้วยนะท่านแล้ว อันของ ของของตาวุฒกับของป้านงเนี่ย พากันกินหมดแล้วผม
เออเขาตักตักตักกินกันมา
แล้วแล้วผมก็เลยตักเพิ่มให้อีก เออ เมื่อวานเนี่ยแบ่งกันไปสองถ้วยเขากินหมดแล้วผมก็เลยตักเพิ่มให้อีก เออ ตอนท้ายนะ เอฟ ซี น่าจะเห็นอยู่ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราก็
ใครจะไม่แบ่งล่ะบ้าหรือไง
แต่วันนี้เราคงจะไม่ได้แบ่งสองถ้วยหรอกเรากินถ้วยเดียวเพราะว่าสามคนเอง เออ วันนี้เมนูก้อยนะท่านอ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเราไม่แบ่งทำไมเราจะไม่แบ่ง
แบ่งแบ่งทุก
กินก็กินด้วยกันนั่นแหละ
กินด้วยกันตลอดนะท่าน
ไม่เคยมีหรอกว่าไม่แบ่งนะ
อืม วันนี้ได้ไข่มดแดง เมนูไข่มดแดง แมงแคงจักจั่น เวลาเราทำกับข้าวทำอะไรกิน เราก็จะแบ่งเมื่อวานเนี่ยจะมี อ่ามีก้อยไข่มดแดง แล้วก็มี อ่าซั่วกบนะท่าน แล้วก็มี ส้มตำ นะแล้วก็มีทอดไข่ แล้วก็มีอ่า
ส้มตำไม่ดามซื้อมาก็ทำสองจาน
ส้มตำแล้วก็มีมีอันนี้มีแคบหมู
แคบหมูก็แบ่งกันหมดนั่นแหละ
นะเมื่อวานนะ เออ เอฟ ซี มองไม่เห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มีถ้วยอันไข่มดแดงมีนะท่าน
ตักกิน
มีนะเขาตักกินหมดแล้วผมตักเพิ่มให้อีกนะ เออวันนี้ก็ไข่มดแดง จุๆเลยประมาณเต็มถ้วยเนาะถ้าใส่ถ้วยดิ เต็มถ้วยเลย
นี่กินไม่หมดหรอกแบ่งเอาไว้กินแบ่งกลับบ้านด้วย
วันนี้เดี๋ยวเอาเอาแบ่ง
เพราะว่าเรากินกันสามคนวันนี้นะ
นี่แบ่งไว้กลับบ้าน นี่แย่แย่แย่อันหลายหลายรังอยู่บ่นี่
ไม่สองรังเนาะนะนง
ประมาณสองรังบ่ โอ้มันเยอะเนาะเริ่มมัน
รังใหญ่เนาะนะนงเนาะ
รังใหญ่บ่
ไปเจอรังเบลอเลย
อืม
นึกว่าไม่มีไข่มดแทงดูไข่มดเต็มเลย
อันนี้น่าจะอีกสักพักเนี่ยมันน่าจะเป็นเม็ดใหญ่แล้วทุกท่าน เออน่าจะเมษาพอดีเนาะ
ตาอ้วนตาอ้วน ไม่ไม่ถึงเมษานะปีที่แล้วนะค่อยแย่ไข่มดแดงกุมภานะ
เหรอ
อืม แย่รอพี่สาวเจ้าน่ะกุมภา
เอาเปิดฤดูกาลไข่มดแดงนี่ถ้าเอาไปที่ตลาดนี่แย่งกันหัวแตกเลยพี่น้องนี่ เออ ที่ตลาดนี่แพงเลยนี่ห้าสิบบาทกองนิดเดียวเลย เออ เอา
อย่าเพ้อนะไก่มันกินนั่น ไว้นี่ก่อน
อ่าเดี๋ยวเอาเอาไว้ไก่มาตอดกินก่อน <laughs> วันนี้เมนูเด็ดนะก้อยไข่มดแดง
ตะอ้วนดูดิตะอ้วนตะอ้วนดู
อืม ลูกใหญ่แล้วทุกท่านเริ่มเริ่มเริ่มใหญ่อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะน่าจะลูกใหญ่แล้ว เพราะไข่มดแดงเนี่ยมันจะมีตัวตัวตัวที่เป็นไข่ใหญ่ๆก็มีนะทุกท่านแต่เนี่ยมันมันกำลังจะเป็น มันกำลังจะเป็นไข่ใหญ่มันมันมันยังเล็กอยู่ แต่ว่าก็กินได้นะขาวๆแบบนี้คือกินได้นะทุกท่านนี่ นี่ขาวๆแบบนี้คือกินได้นะถ้าแต่ถ้าเป็นตัวดำๆนะคือแม่ของมันกินไม่ได้กินได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเปรี้ยวนะ
เออใส่ไป
เออ โอเคพี่น้องเอ้ยเมนูเด็ดวันนี้ก้อยไข่มดแดง นะครับ ก้อยไข่มดแดงแล้วก็ ผัด วุ้นเส้น
นะน้อง กินก้อยน้ำกันนี่แหละไม่ต้องแยกใส่น้ำปลาน้ำปล่อยหรอกเนาะ
อืม
เออ ทำเยอะนะมันกินไม่หมด
ทำพอพอดีกินแหละ
กินไม่หมดก็ กินไม่หมดก็ให้น้านงเอาไว้กินตอนเย็น
อืมแบ่งกันไว้กินตอนเย็น แบ่งกันไปกินด้วยกัน อืมแบ่งตอนเย็นก็แบ่งกันคนละครึ่งนี่อันนี้คือเหลือแล้วนะท่านนี่ นี่เหลือแล้วนะพี่น้องนี่ นี่เบิ้งพี่น้อง เอออันนี้คือเหลือนะท่าน เหลือเอาไว้กินตอนเที่ยงแล้วนี่เดี๋ยวตอนเย็นแบ่งให้ป้านงเนี่ยเอาไว้กินที่บ้านด้วยตอนเย็น นะ เออ กับข้าวนี่ไม่ได้ซื้อนะหากินแถวนี้เอา นะท่านแล้วก็ผัก ผักก็ไม่ได้ซื้อเนี่ยบ้าน อ่าสะใภ้ป้านงนะเพิ่นปลูกผักอยู่ นะครับปลูกผักปลูกอะไรเพิ่นก็แบ่งให้นะเพิ่นก็บอกให้ไปเอาได้เลย เราก็ไปเอาผักเพิ่นมากินตลอดแหละ เอออันนี้เตรียมวุ้นเส้นแล้วนี่ อืมเตรียมผัดแล้วนี่ทุกท่าน เอออันนี้ก็มาผัดในร่มหน่อย เอา ไอ้เหยินรอกินแล้วไอ้เหยินรอกินผัดแล้ว <laughs> ไอ้เหยิน ไหนมันเหยินจริงหรือเปล่าเราดูดิ มันเหยินจริงหรือเปล่าเขาว่าเจ้าเหยินนะจะเหยินตรงไหนไม่ได้เหยินนะ ดูดีออกเออดูดีนะ ไม่ดูดีจริง ดูดีจริง ไม่ได้ว่าเหยิน ดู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  ดูนะ อืม มันอายนะพี่น้องเอ้ย ไปบูลลี่มันว่าเหยิน มันอาย
ไปไปนอน
อ่า
ดูความ
อ่ะโอเค รอกินนะท่านตอนเที่ยง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่า เออ